อ่ะโอเคกราบสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องวุ่นๆของเฟรดดี้No 1คือ เรื่องนี้เหตุการณ์เนี้ยเอาจริงมันเกิดนานแล้ว มันเกิดตอนทัวร์ของพี่เอ็กอาริฟีน ชื่อทัวร์ว่าหวานกันให้พอ คือทีมผมชื่อทีมมะก่ำกือนาฮือโอเย่ก็คือเป็นทีมที่มีสตรีมเมอร์พี่สาวผมมาลงแข่งด้วยก็เป็นทัวร์แบบว่าลงกันขำๆอะไรเงี้ยเซอร์ก็หา public ทั่วไปนี่แหละก็ไปลงเล่นๆกัน ทีนี้ ผมไปเจอน้องคนหนึ่งซึ่งจะต้องแข่งเจอกับผมในรอบแรก ทีมน้องเนี่ย น้องส่วนตัวน้องเนี่ยชื่อเซน ทีนี้น้องหลังจากแข่งจบ น้องส่งเรื่องมาปรึกษาผมประมาณนี้ คือผมขออนุญาตน้องแล้วนะครับว่าขอเอาภาพเนี้ยมาเล่าให้ทุกคนฟังได้ไหม น้องบอกว่าได้ เดี๋ยวพี่ปิดชื่อให้ แต่น้องบอกว่าเปิดชื่อไปเลย ผม ไม่ซีอะไรอยู่แล้ว โอเค งั้นตามนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค ว่ากันด้วยภาพแรก พี่กลัวเรื่องด่านเลยไม่อยากให้เราเล่นเฟรดดี้ ด่านนี้ยิ่งเล่นยิ่งไม่ไหว ไม่ไหวจริงนั่นแหละ ผมเลยผ่านไง เราต้องเล่นคินให้ได้ทุกตัวไงที่พี่บอก ไม่งั้นเราเล่นได้อยู่แล้ว นั่นแหละพี่นา ผมพยายามอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่เปลี่ยนคือ ผมจะเอาเฟรดดี้เป็นไม้ตายผมเสมอ ฮ่าฮ่าฮ่าพักก่อนตัวนี้ ใครตบตัวไหนผมไว้ ถ้าเจอเฟรดดี้จะตบให้หมด เราลืมเฟรดดี้ไปเถอะ เชื่อพี่ ถ้าอยากเป็นแชมป์ ตัวมันเล่นไม่ได้ว่าจะด่านอะไรก็ตาม มันจะโดนปั่นหมด มันล้มคนได้ช้า ผมมีความหวังนะ แต่ยังไงผมไม่เปลี่ยนหรอกพี่กับตัวนี้ พักเถอะ ผมต้องให้ทุกคนบอกให้ได้ว่าผมคือโนหนึ่ง ก็คือโนหนึ่งเฟรดดี้ จะเก่งให้ตายรู้ทุกมุมแต่ตัวมันกากเราเชื่อพี่สิ พี่รู้ว่า เล่นแต่ตัวนี้มันเลยมั่นใจตัวนี้แต่มันกากก็คือกาก ไม่ครับ ผมเล่นมามันเก่งครับ มันเข้ากับเพผม แล้วผมมาไกลเกินจะถอยแล้วพี่ ไม่นะ ผมรู้ดีพี่นา ผมเลยเล่นไง แต่ผมจะเล่นให้ได้ทุกตัวอยู่ดี เราต้องเล่นตัวอื่น ถ้าอยากเป็นแชมป์ มันแค่นี้แหละ ผมจะพยายามเล่นให้ได้ทุกตัวแน่นอนพี่ ทัวร์ต่อๆไป ทีมเราไม่มีหวังอะไรเลย ถ้าเรายังไม่เลิกเล่นตัวนี้ มันไม่ควรเอามาแข่งใดๆทั้งสิ้นเฟรดดี้อะ ตัวมันกากจริงๆ เราอย่าพยายามเลย ไอ้ที่เราบอกว่ามาไกลอะ คือเราเล่นแต่ตัวนี้ไง เราพยายามรู้ทุกมุมของมัน แต่ยังไงก็ตามตัวนี้มันไม่ควรมาเล่นในแข่ง จุกง่าย แก้ทางง่าย ปั่นง่าย เราเลิกเล่นเฟรดดี้ก่อนแล้วค่อยมาแข่ง ผมรู้ เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง เพราะความสมเหตุสมผลมันมีให้เห็นทุกแข่งมีการล็อกตัวจะไม่มีเฟรดดี้เลย สเนปให้อยู่ tier D แล้วพี่จุกมันอะอย่างต่ำเครื่องหนึ่งบอกเลยจะเก่งแค่ไหนก็เครื่องหนึ่งเต็มๆมันแก้ทางง่ายก็จริงนะผมไม่เถียงมันกากหรือแก้ทางง่ายฟังนะเราเลิกเล่นตัวนี้นะแล้วไปเล่นตัวอื่นให้เก่งให้หมดแล้วค่อยกลับมาเล่นตัวกากคือเรามีทางเลือกที่ง่ายกว่านี้อะเซนทำไมเราไม่เลือกผมรู้ครับทำไมผมไม่เลือกน่ะหรอพี่เลิกเล่นตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาแข่งใหม่เถอะดูสเนปซี่คิลเลอร์ที่เก่งที่สุดเล่นยังโดนปั่น5เครื่องโอเคครับพี่ที่ผมเลือกมันนะผมเห็นครั้งแรกมันใช่เราไม่ต้องบอกแล้วตอนนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นมันแค่ครั้งแรกเหมือนเรามีรักแรกอะลืมยากเหลือเกินตัดใจยากเหลือเกินไม่ต่างกันตอนนี้ผมรู้ครับว่ามันกากผมเลิกเล่นเฟรดดี้ได้เลยนะพี่ พี่ไม่อยากรู้หรอกว่าทำไมถึงเล่น มันไม่ได้ทำให้เราชนะนะเซนเลิกเถอะโอเค ได้ฟังเรื่องของน้องประมาณนี้เหนื่อยไหม <laughs> ตัวน้องก็ดื้อแต่ผมเข้าใจทางตัวของฝั่งพี่นานะคือ มันสมเหตุสมผลผมเข้าใจตัวมันกากจริงๆผมไม่เถียง แต่ถามว่า มันหยิบมาเล่นในแข่งได้ไหม มันก็หยิบมาเล่นในแข่งได้มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่น มันก็ถามว่าเป็นไม้ตายรับได้ไหม <laughs> จะพูดว่าไงดีอ่ะมันก็ยากอ่ะมันก็อยู่ที่ระบบแผนทีมตรงข้ามแต่ว่าไอ้ทัวร์ที่ผมลงแข่งเนี่ยมันให้หยิบ killer อะไรก็ได้ไงซึ่งคนส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะหยิบเนิร์ดลินไบอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็จะหยิบเฟดดี้ไปอ่ะก็ไม่แปลกที่ทางฝั่งพี่นาจะพูดแบบนี้คือโอเคก็มีคนบอกน้องว่าทำไมน้องไม่มีรักแรกเป็นพวกลินเดอะไบเนิร์ด <laughs> รักแรกน้อง ดันเป็นเฟดดี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันก็พี่หยิบ add-on แดงกับ add-on เขียวมา add-on แดงเนี่ยก็จะเป็นเข้าฝันเลยส่วน perk ก็จะเป็น4 perk ล่างที่น้องเห็นก็คือเดี๋ยววันเนี้ยพี่จะมาเล่น feel แข่งเพื่อน้องเลย โอเค ก็จะเล่นให้ดูว่าตัวมันเล่นได้ไหมสามารถฆ่าเซอร์ได้ไหม โอเคพี่ส่องแบบว่าโปรไฟล์ทุกคนแหละอ่ะคือเต้นตีเนี้ยอ่ะเรารู้แหละว่า น่าจะมา3นะครับน่าจะคอนโซล1น่าจะมาแยกคือคนชื่อเจนจูโร่เนี่ยผมเจอบ่อยแล้วก็น่าจะมาด้วยกัน3คนนะผมว่าน่าจะเล่นเป็นอยู่ระดับหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว อ่ะตีเนี่ยเล่นเป็นเดี๋ยวพี่จะลองเล่น feel แข่งแล้วนะคือเซอร์เขาก็มาอยากเล่นชิวๆแหละเขามากด public เขาอยากชิวแหละแต่คือพี่ทำเพื่อน้องไงพี่มาเล่นเฟรดดี้แบบ feel แข่งอ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะ อ่ะคือปกติพี่ก็จะเวลาเล่น public ทั่วไปเนี่ยพี่ก็จะไม่ค่อยจะเล่นแบบ คุมเกม feel นักแข่งเท่าไหร่อ่ะ ก็จะมีจรรยาบรรณนิดนึง <laughs> จรรยาบรรณนักแข่ง เริ่มเกมมาเนี่ยถ้าเป็นด่านแบบนี้เนี่ยพี่กระทืบไม้บ้านใหญ่ก่อน เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยพี่ไม่มีกั้นหน้าต่าง ซึ่งเวลาเติมมาจุกเนี่ยก็จะเป็นการจุกเด็กก็จะเสียเวลา สถานการณ์เงี้ยถ้าไม่เจอเซอร์เนี่ยค่อนข้างแย่แล้ว เขาอาจจะปั่นเสร็จเกือบเครื่องหนึ่งได้ โอเคกาบินเครื่องนี้โอ้โหและเครื่องแรงด้วย ทำไงครับกระทืบเครื่องก่อนเลย ฉีกครับ ถ้าไม่มีไม้ก็น่าจะโดนทีหนึ่ง เป็นไงต้นเกมคือพี่วางตรงนี้ไว้แล้วไงก็คือ ได้อยู่นะ เมื่อกี้เหมือนมีคนวิ่งตามเลยอ้าวล้มหรือเปล่าเนี่ย ตีเลย <laughs> กดตายยากเลยไปหน่อย ระเบิดปะทุหรือเปล่าเมื่อกี้หรือว่าแค่เหยียบแล้วมันขึ้นร้อง ไม่ค่อยได้เล่นเฟดดี้ด้วยแฮะเลยไม่รู้ อันนี้พี่ก็จะวาร์ปหลอกนะครับพี่รู้อยู่ว่าเมื่อกี้มันมีคนอยู่แถวเนี้ยคือถ้าเราเห็นสังเกตดีๆพี่เหมือนเห็นคนแหลมๆหน่อย แหลมๆคืออะไรวะ น่าจะช่วยแล้วก็คือพี่รีบปล่อยให้ช่วยเลยนะแล้วพี่จะทำการซ้ำโอเค อันนี้คือเข้าแก๊ปแล้วอันนี้ก็คือซ้ำเลยคุมเกมตัวเดินต้องซ้ำนะ เรามีหัวหมูตีไปเลย คือจะไปรีโคฟหรือมาบล็อกก็นานหน่อยเพราะว่าเรามีหัวหมูก็จะใส่เป็นเซตเบสกันบล็อกก็ได้ โอเควางรอบนี้ ตอนนี้ไม่อยู่ในฝัน ยากหน่อย เสียรอบ ไม่แต่ยากน่าจะมีแทงหลังทรงเนี้ยน่าจะมีแทงหลังแน่นอน น่าจะฉีกนะไม่น่าเล่นไม้เดิม ตอนนี้เขาอยู่ในฝัน หุ้ย เชี่ยเดอะแมทริก โหจังหวะบอลแบบนี้ <laughs> ไอ้เชี่ยโซสมาร์ทว่ะเท่จริง เอ้า เหยียบหลุมน่าจะดีกว่านะเมื่อกี้ อ๋ออุ้ย <laughs> ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้ <laughs> เกือบไป ไอ้ลุงได้อยู่แถวนี้ ไล่เลยแล้วกัน ช่วยก็ซับแค่นั้น แว็บดูก่อนปั่นไหน พับถ้าพับโดนก็จะช่วยโอเค ช่วยหรือเปล่าโอเคไม่ช่วยด้วยเป็นงานอยู่ มาแตกกันแล้ว ต้องกระทืบไม้นะ ยังไงก็ต้องช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวตีคนนี้ล้มน่าจะมีคนมาช่วยแล้ว เอาคนนี้เจ็บให้ติดหัวหมูก่อน ไม่ทัน ต้องไปซ้ำแล้ว อันนี้คือฟิลแข่งเนี่ยเราต้องซ้ำแล้วนะ คุมเกม คือเซอร์เนี่ยมันเล่นชิลอยู่แล้ว คือถ้าไม่ชิลเนี่ยเขามาแบบฟิลแข่งเขาน่าจะมาบล็อกกันรัวๆแล้วนะ ตายยากแน่นอนเนี่ย โอ้โหนึกว่าตีติดแต่ยากไม่ตีเข้าฝัน นึกว่าแบบว่ากดจังหวะไม่เป๊ะโอเค อยู่ๆตัวก็ขาวเฉย จังหวะนี้ ถอนเสา เป็นไงอันนี้เรา ฟังเสียงนะเราถอนเสาอะไรมีเบสเฟสนะ ก็ช่วยมาถอนเสากูที เนี่ยถามว่าเป็นไหมนะถอนไงมาดิถอนเลยเร็ว เนี่ยเซอร์จังหวะนี้เซอร์โกรธกูแล้ว มันเล่นขุบเกมเซอร์โกรธแล้วเนี่ย โอเคจังหวะนี้ เขาวิ่งลายเดียวกัน พยายามบล็อกเราตีนอนสองได้นะครับจังหวะนี้ ตายยาก โอเคตายยากไปแล้ว ไม่ต้องรีบครับลุงน่าจะไปปั่นถ้าอ่านเกม ประมาณนี้ลุงน่าจะปั่นก็พยายามบีบลุงให้มาช่วยก่อนแล้วกันไล่ได้ ไล่นอนไปก่อน อันนี้พี่จริงจังมากเลยนะจริงจังมากเลย เข้าไม้ พับ ฉีกเลย ตายยาก ไม่มีเหรอ วาร์ปรอก่อนแล้วลุงน่าจะต้องมาแตะนะเพราะคนนี้ล้มแล้วอะ อยู่แมนหมู แตะ แล้วก็ตีคนลุกอยู่นิ่ง เมออยู่เขามาเล่นชิว <laughs> มาเล่นชิวเราเล่นฟิวแข่ง <laughs> เดี๋ยวมันจะต้องอ้อมมาแตะคนที่นอนอยู่แล้วเราก็ตีคนที่นอนอยู่อีกทีหนึ่ง เนี่ยอันนี้คือเวลาเล่นเนี่ยต้องพยายามอ่านใจเซอร์ด้วยเวลาเราเล่นพวกตัวเดินเงี้ย แล้วเราก็ตีเลยเป็นไง แล้วสิ่งที่เขาจะทำได้คืออะไรครับก็คือไปแตะคนที่นอนอยู่แมทหมู อันนี้เปก่อน นึกว่านิ่งแล้วก็โดดหน้าต่าง จะไปแตะคนนี้เหรอ โดดไม้ไม่ได้พังไม้อะไร เฮ้ยแตะทันไหมเนี่ยอ๋อไปแตะคนนั้น น่าจะแตะทันนะ ถ้าเอาแบบเอาชัวร์นะเอาชัวร์นะคือคนนี้มันลุกเองไม่ได้ใช่ไหมเรากลับไปอุ้มลุงบิวเลยเนี่ยอุ้มลุงบิวเลยเพราะว่าลุงบิวทำไม ขึ้นชื่อว่าลุงบิวอาจจะมี perk ลุกเองก็ได้คือมันไปลายนู้นน่ะมันไปแตะคนนั้นไม่ได้อยู่แล้วนี่เอาชัวร์อันนี้คือเรื่องเอาชัวร์เอาแบบ feel แข่ง <laughs> โอเค เราก็ดูเลยเนี่ยมันจะฉีกไปแตะคนนั้นได้ไหมแตะไม่ได้แน่นอนครับ ปั่นไฟ เนี่ยก็น่าจะ ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่มีดิ้นฮุกนะ โอเค มาตกเฟสไปแล้วก็ตามนี้ บีบโซนแล้วครับอันนี้บีบโซนเลยเอาชัวร์เลย จากลายไหนครับ พับได้ต่อครับจังหวะนี้ แล้วยังไงครับโดดหน้าต่าง แน่นอน แล้วฉีกเรียบร้อยตีแม่งเลยแล้วกัน จบเกมแล้วอันนี้คือเล่นแบบ feel แข่ง ส่วนเซอร์เหรอ เซอร์เล่นแบบ feel public <laughs> โอ้ย พี่ทำเพื่อน้องเลยนะ พี่น่าจะโดนเซอร์ตานี้เกลียดอ่ะ พี่บอกเลย คานมาจะนี่เลยเหรอ คานมาไกลเกิน โอเค โอ้ย เหนื่อยมากเลย ทุกคนคิดว่าไงครับ คิดว่าเฟรดดี้มันเป็นตัวยังไง ส่วนตัวผมมองว่ามัน ถ้าเมื่อก่อนน่ะ ที่มันมี add-on ที่มันปั่นเครื่องช้า มันเก่งมากเลยนะ แต่เอาจริงถ้ามันอยู่ในตอนแข่งอ่ะ มันเจอคนที่เล่นระบบที่เล่นเซอร์เก่งๆอ่ะ มันก็น่าจะ สู้ไม่ได้ อย่างต่ำก็2เครื่องหรือเปล่า มันก็เป็นตัวที่มัน ต้องใส่พวก perk Set the Best เซตกันบล็อก หรือว่าหัวหมูประมาณนี้ป่ะ ไปแก้ทาง แต่พี่ก็อยากจะบอกน้องนะว่าถึงน้องจะอยากเป็นโนหนึ่งเฟรดดี้ แต่พี่ตอนเนี้ย พี่จะยึดตำแหน่งสูงสุดรอเองนะ เพราะว่าตอนนี้พี่น่าจะเป็นโนหนึ่งเฟรดดี้อยู่ <laughs> โอเค อะ bad map หรอ เอ้ยแต่ว่า map นี้เซตมานะ โอเคครับ ก็ถ้าทุกคนชอบก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday.